ไม่ว่าประเทศไหนๆนะ มันก็มีแบบนี้นะคะ ขอแค่ขอแค่เราดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆ เดินไปอีกนิดนึงนะ จะเป็นซอยหกเป็นบาร์นะคะเพื่อนๆ เป็นบาร์เป็นอาโกโก้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่วัยรุ่นต่างชาติ หรือว่า ทุกๆคนจะชอบมานะ อันนี้ก็ร้านอาหารสดนะ นี่คือซอยหกนะคะ เห็นไหมต่างชาติจะนิยมมาเที่ยวซอยหกเพราะวัยรุ่นเยอะ เนี่ย คนเกาหลี คนญี่ปุ่น คนไชน่า คนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบจะมาเที่ยวนี่นะคะ อันนี้ อันนี้คือสายสองนะ อันนี้คือสายสองนะ ตรงเนี้ยที่ฝนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ไปจนสุดนู่นเลยเลียบหาดนะคะเพื่อนๆ สองฝั่งข้างทางเนี่ยจะเป็นร้าน เอ่อ จะเป็นร้าน บาร์หมดเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาจนถึงตีหนึ่งนะคะ ที่เนี่ยในพัทยาจะมีที่เดียว ที่เปิดเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ปิดก่อนเพื่อนเขาคือตีหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ต่างชาติก็จะนิยมมาเที่ยวกัน เวลาที่เราจะไปถ่ายเขานะ เราเดินเดินเนี่ย บางคนนี่ร้องด่าเลยนะ ห้ามถ่ายนะคะ ห้ามถ่ายนะ แต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย บางคนก็โดน บางคนก็ไม่โดน หลายร้านนะคะ จะเป็นของคนจีนนะคะ เจ้าของเป็นของคนจีนนะ สังเกตได้จากกาดนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนั้นถามเขาอยู่นานแล้วแหละ ถามว่า เออ มีกี่ร้านอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า โอ้ย มีเจ็ดร้าน หกร้านมั่ง เจ้าของเดียวกันนั่นแหละ ก็สลับสลับ กาดร้านหนึ่ง นั่งอยู่ร้านหนึ่ง แล้วก็เดินไปนั่งอีกร้านหนึ่ง กาดคนเดียวดูหลายร้านอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากเดินไปเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างในนี้แบบว่า จนถึงเลียบหาดเลยนะ ตรงไปนู่นเลยนะ ยาวไปเลยนะ นู่นเลย พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาขายเสื้อผ้าขายของกินนะคะ และอีกไม่นานเมืองก็จะมาไล่แล้วเขาก็จะวนไปด้านหลังแล้วเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วเมืองก็จะขี่รถผ่านไป เขาก็จะเป็นกันอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ วันนี้คนรู้สึกว่าคนจะเยอะนะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วมันน่าเที่ยวน่าสนุกก็มานะ เห็นไหมพ่อค้าแม่ค้ามาอีกแล้ว ซอยเนี้ย มีทั้งกับปงกับข้าว เพราะว่าบาร์เยอะจริงๆนะคะ วัยรุ่นทั้งนั้นนะส่วนมากนะ เห็นไหม มันจะมีบาร์สองฝั่งทางเลยนะนู่น ยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆสุดลูกหูลูกตาเลยนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วดูดิ มีแต่วัยรุ่นนะ ซอยเนี้ย วัยรุ่นเกาหลีญี่ปุ่นเขาจะเน้นแบบเด็กๆ คนจีนคนญี่ปุ่นเกาหลีเขาจะชอบนะคะ เขาจะชอบมาซอยนี้กัน แล้วค่าตัวเด็กนี่ก็ไม่ธรรมดานะ โซนเนี้ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกด คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ อาชีพอะไรก็ไม่สำคัญหรอก เราไม่ได้ไปปล้นจี้เขาเนาะ หวังว่าบางคนจะเข้าใจกับอาชีพของพวกเขานะคะ ถ้าถ้ามันไม่ดีผู้ชายคงไม่มาเที่ยวเนาะ เราก็ไม่ว่าเนาะ โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าประเทศไหนๆนะ มันก็มีแบบนี้นะคะ ขอแค่ขอแค่เราดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆ ดูแลแล้วก็ใส่ถุงยางอนามัยนะคะ พกผูก พกถุงด้วยนะคะ คนไหนที่มาเที่ยวนะ วัยรุ่นที่อยากเที่ยวก็พกถุงด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีโรคติดต่อนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบที่ชอบว่านะ ที่ชอบว่าสาวพัทยานะคะ เราก็ไม่ว่าเนาะ แล้วแต่ความคิดเห็นแห่งแต่ละคนเนาะ แต่ทั่วโลกมันก็มีแบบนี้นะเพื่อนๆ เราอย่าว่าคนไทยด้วยกันเลยเนาะ นี่คือด้านหลังของซอยหกนะคะเพื่อนๆ จะเป็นประมาณนี้นะ สองฝั่งเลยนะ มันจะเก่าแก่มากนะคะ ด้านหลังซอยหก ยาวไปถึงนู่นเลยนะเพื่อนๆ นู่นเลยนะ สุดตรงนู้นเลยนะ สองฝั่ง จะเป็นแบบนี้นะ จะเก่าแก่แบบนี้เลยนะคะ ร้านจะข้างหลังมันจะโทรมมาก มันเป็นตึกที่โทรมมากนะคะ เป็นตึกที่ข้างหน้าจะเป็นบาร์หมดเลยนะ ร้านนี้คือร้านจิ้มจุ่ม ตากับยาย อยู่หลังซอยหกนะคะ ซอยหกเลียบหาดพัทยา ตรงนี้จะเป็นตลาดนะคะเพื่อนๆ ขายของทั่วไปนะคะ รถสองแถวจะมีวิ่งผ่านไปผ่านไปเฉยๆไม่อยากไปวงเวียนน่ะ ไม่อยากไปรับลูกค้า เลี้ยวเข้ามาทำไม แล้วก็ทะลุตรงนู้นนะแมคโดนัลล์นะคะ ซอยหก แทนที่เขาจะวิ่งไปทางนี้ใช่ไหม ไปวงเวียนปาโลมาเนาะ แล้วก็รับคนเนาะ ไปทางนี้มันจะได้ไปรับคนเลียบหาดเยอะๆหน่อย ได้เงินไว นี่อีกคันนึง เขาสามารถทำได้ใช่ไหมเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้มีปัญหากับสองแถวนะเพื่อนๆ แต่ไม่เข้าใจ บางทีวิ่งผ่านเราตลอดเลยจะเอารถเหมาอย่างเดียว เรามาเที่ยวตลาดติดกับซอยหกนะคะ นี่คือจระเข้นะเพื่อนๆ นี่คือเนื้อจระเข้นะคะ นกกระทา ซื้ออาหารเรามานั่งทานได้เลยนะเพื่อนๆ จะมีที่ให้นั่งทานนะคะ มีขนุนด้วยแล้วก็ ทุเรียน